ครับก็ขอสวัสดีและก็ทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนั้น ที่เข้ามาฟังคลิปของเรานี้จงมีความสุขกันทุกคน เราก็จะมาพูดมาคุยกันในเรื่องดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นว่าจะมีอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงก่อนนั้นก็รู้สึกว่าท่านมีอุปสรรคกันมากมาย มีทั้งสมหวังบ้างมีทั้งไม่สมหวังบ้างบางท่านบางรายนั้นก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ดังที่ท่านต้องการ ในช่วงนั้นมักจะพบกับความผิดหวังอีกมากมายจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จจะหยิบจับงานเล็กงานใหญ่ก็มีการบกพร่องอยู่เสมอในช่วงนั้น ชาวราศีธนู ก็ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้จะมีการที่เรียกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหากจะทำงานไม่ว่าจะงานอะไรงานส่วนรวมหรือว่าเป็นงานรับจ้างก็ถูกคนรอบข้างคอยรังเกียจรังงอรังชัง เกลียดเราหรือว่าคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่เสมอในช่วงนั้นก็ทำให้ดวงชะตา ของชาวราศีธนูนั้นชักหน้าไม่ถึงหลัง จะหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมดในช่วงของ ตอนนั้น ก็รู้สึกว่าพบกับความผิดหวังมาตลอด ในเรื่องงานที่ทำบางท่านนั้นก็ต้องออกจากงานก็มีบางท่านก็โดนย้าย ออกจากงานก็ดีการเงินนั้นก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ในช่วงนั้นล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดเพื่อนฝูง ก็มีความแตกแยกและมีความแตกสามัคคีกัน คนแต่ละคนนั้นก็มีการบางคนก็โยกย้ายกันไปทำงานที่อื่นบางคนก็ได้งานดีบางคนก็ ตกงานไม่ได้งานบางท่านก็วนเวียนเหมือนกับวนเวียนอยู่ในบ่อน้ำ ไปทำงานแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็ไปทำงานอยู่อย่างนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่มีความสนุกหรือว่าไม่มีความสำเร็จ บางทีบางท่านนั้นที่ทำงานอยู่ที่เดิมท่านก็จะมีการเบื่อหน่ายในช่วงนั้นก็ถือว่า ชาวราศีธนูจะอยู่ในจุดที่ไม่ดีช่วงนั้นอยากจะให้ชาวราศีธนูนั้น ได้ ทำอะไรที่มีความคาดหวังได้แต่มาในช่วงนี้จะทำอะไร ก็ ให้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งจะทำอะไร ก็คอย ทำให้ดีมิฉะนั้นจะอาจจะมีคนคอยมาจับผิดท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ให้ท่านระวังกันอย่างมากๆในเรื่องของคนรอบข้างรอบตัวอีกในช่วงนี้เขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราก็ได้ในเรื่องของการงาน งานที่ทำนั้นบางราย ก็ทำได้งานใกล้งานไกลหรือว่าจะมีงานอื่นเข้ามากระทบกระทั่งท่านก็ทำได้ บางทีบางครั้งก็มีคนพูดจาอะไร ที่เรียกว่าไม่หวังดีกับเราจะทำให้เรานั้นมีความเบื่อหน่ายกับในด้านของการงานแต่ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นมีความมนะ และบุกบั่นให้ดี ถ้าเรามีความมนะมุ่งมั่นเราก็อาจจะได้ดิบได้ดีในภายข้างหน้า คนที่มาอิจฉาตาร้อนเราก็อาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองก็ถือว่าในเรื่องการทำงานนั้นให้ท่านมีความมนะอดทน จะทำอะไรก็ให้ท่านตั้งใจทำให้มันดีจะมีความสำเร็จการพูดการจาก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ร้ายหรือว่าอาจจะมีคนที่เรียกว่าไม่ค่อยชอบเราถ้าหากว่าเราพูดดีๆก็จะมีคนนิยมยกย่องในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดี ช่วงนี้ก็จะมีคนบางคนมาพูดจาดีกับเราแต่ในใจเขานั้นอาจจะคิดมาหลอกลวงเราก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ต้องระวังถ้าหากว่าพลาดพลั้งหรือว่าเรา ให้เขาไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คืนการที่เราคิดจะช่วยเหลือใครต้องดูให้ดีเสียก่อน อย่าไปใจอ่อนมิฉะนั้นตัวเราจะเดือดร้อนในภายหลังบางคนบางท่านนั้น จะไม่เห็นคุณค่าในตัวของเรา บางทีบางครั้งเราช่วยเขาไปแล้ว พอเขาได้ดิบได้ดีเขาก็ลืมเราบางคนนั้นเจอหน้าเรายังไม่อยากพูดไม่อยากจาบางคนก็หลบหน้า หลบตาเหมือนกับเห็นตัวเราเป็นอะไรบางคนก็ไม่ยอมเข้ามาใกล้ พอเห็นเราก็หลบหนีกันก็ถือว่าพวกนี้ไว้ใจไม่ได้บางคนเราทำดีให้กับเขาเขาอาจมองเราว่าไม่ดีก็ถือว่าเราทำบุญกับใครไม่ขึ้นในช่วงนี้ ในเรื่องของสิ่งที่ดีๆก็มีอยู่บ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำอะไรในช่วงของเดือนมิถุนายนตอนปลายปลายเดือนนี้ชาวราศีธนู จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเกยท่านถ้าหากว่าท่านทำงานในช่วงนี้จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องการงานท่านก็จะมีคนสรรเสริญ งานบางสิ่งบางอย่างนั้นถึงจะเป็นงานยากแต่ท่านก็ผ่าฟันอุปสรรคได้โดยตลอดก็ถือว่าการงานนั้นไม่มีปัญหาในช่วงนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนู ในช่วงนี้ท่านจะมีหยิบจับมีใช้สอยอยู่มากมาย ท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า ในเรื่องของการเงินนั้นจะมี หยิบมีใช้อยู่ตลอดในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูในสิ่งที่ดีกันบ้างสำหรับชาวราศีธนูนั้น ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีความหมายสำหรับชาวราศีธนู อย่างมากมาย รวมถึงคนที่มีจิตใจที่เรียกว่าโอบอ้อมอารีชาวราศีธนูนั้นพูดถึงนิสัยใจคอท่านเป็นคนใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือสังคมโดยตลอดบางครั้งก็ยอมทุ่มเทและยอมเสีย สิ่งของต่างๆในเรื่องของ สิ่งของเรื่องการเงินการทองถ้าหากว่าใครขาดเหลือหรือว่าเดือดร้อนท่านก็จะช่วยเหลือท่านเป็นคนที่ยอมเสียสละเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม สิ่งไหนที่ทำได้ ชาวราศีธนูก็จะทำในเรื่องของการงานช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้นจะมีงานที่จะได้ทำอีกมากมายถ้าหากว่า เป็นงานส่วนตัวหรือว่างานส่วนรวมของท่านนั้นท่านจะทำได้ดิบได้ดีจะเป็นกิจการที่รุ่งเรืองถ้าหากว่าทำเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็จะ ยั่งยืนและก็ถาวรจะมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงาน เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นพวกนักประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการเกษตรกร จะทำงานเกษตรกรจะหว่านผลหรือว่า ทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้กำไรอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีงานทำอยู่ตลอด บางท่านทำเกี่ยวกับงานบริษัท ท่านก็อาจจะได้ยกย่องจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานอาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งให้ท่านได้เป็นหัวหน้าคนก็เป็นไปได้ ท่านจะมีลูกน้องและบริวารอีกมากมาย การทำงานส่วนตัวหรือว่างานส่วนรวมก็จะเป็นจุดเด่น จะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไป ท่านจะทำงานอะไรก็จะไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นจะมีความสำเร็จติดตามมาหาท่าน ภายในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนกรกฎานั้นก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ท่านจะโชคดีจะมีเงิน เข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะเป็นคนที่โชคดี จะมีเงินเก็บจะมีเงินฝากอีกมากมาย บางรายนั้นถ้าหากว่าท่าน ทำการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านขายดิบขายดีมากถึงจะมีคู่แข่งก็สู้ท่านไม่ได้ท่านจะขายได้เงินได้ทองมากกว่าในด้านของโชคลาภ ท่านก็จะได้ลาภจากญาติพี่น้องหรือว่าคนรักจะนำเอาโชคเอาลาภ มาให้ท่านในช่วงนี้บางท่านก็อาจจะได้มรดกตกทอดมาจากญาติหรือว่ามาจากบรรพบุรุษ ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ชาวราศีพิจิก ท่านที่มีคู่อยู่แล้วตัวของท่านนั้นต้องเป็นผู้นำไม่ว่าจะทำอะไรท่านก็จะต้องเป็นผู้นำทั้งนั้น แต่ก็จะมีผู้ช่วยคือคนที่อยู่เคียงข้างกับเราเขาอาจจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้กำลังใจเราอีกต่างหากในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของครอบครัวของเรา คนที่อยู่ ร่วมกับเราในครัวเรือนนั้นก็จะมีความรักใคร่และสามัคคีกันอย่างดี คนทุกคนนั้นในด้านของสุขภาพในช่วงนี้ ก็ถือว่ามีความเข้มแข็งอยู่ดีจะมีก็นิดๆหน่อยๆก็ให้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีการที่เรียกว่าเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หากว่าคนที่สูงอายุอันนี้ก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องการเดิน การที่จะอาจจะลื่นล้มหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกัน บางทีบางครั้งนั้นให้ท่านระวังให้ดี อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ ฟืนไฟก่อนจะออกจากบ้านหรือท่านจะหลับนอนก็ดูแลให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะออกจากบ้านไป ก่อนที่เราจะหลับนอนในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันก็ให้ตรวจดูไฟฟ้าเสียก่อน ก่อนที่จะเข้านอนทุกครั้ง ทุกอย่างนี้ก็เป็นคำทำนายพยากรณ์ ให้ท่านที่อยู่ในราศีพิจิกนั้น ได้รับฟังกัน ฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าหากว่าคลิปนี้เห็นว่าดีก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราก็จะได้มาเสนอคลิปให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะทำอะไรนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคน ครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี